เสียงดัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เฮียมา เมกะพลาซ่า
อีกแล้วครับท่าน
อีกแล้วครับท่าน วันนี้พามาร้านนี้ดีกว่า ร้านอาคาเดีย ซึ่งเฮียก็เคยซื้อของเขา แล้วคือผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาหลายรอบแล้ว แล้วก็วันนี้ดีกว่าเฮียจะมารีวิวว่าร้านเขาขายอะไรบ้าง มีอะไรขายบ้างดีกว่า เกี่ยวกับ GUNPLA ไปเลยดีกว่าไหม เอามาถึงแล้ว นี่เฮียขอถอดหน้ากากนิดเดียวนะฮะ แล้วมาถึงแล้วหน้าร้านอาคาเดีย ถ้าเกิดเดินเข้ามาในเมกะพลาซ่าเนี่ย มาทางขวามือนะฮะ จะเจอร้านอเมซอนอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับ แล้วก็สังเกตอีกอันหนึ่งก็จะมีลิฟต์เห็นปะนี่หน้าร้านก็จะเป็นอย่างนี้ ร้านอาคาเดีย มาดูดีกว่า คือก่อนที่จะเข้าร้านไปดูด้านหน้าดีกว่า ไม่ นี่ร้านเขาก็มี showcase นะ มีตู้โชว์นะ เนี่ยกันดั้มหลายแบบเลยนะฮะ เยอะก็คือแบบบางทีร้านกันดั้มเขาก็มีแบบมีโชว์อะว่ามีอะไรขายบ้างอะไรเงี้ยนี่มีเมทัลบิลด้วยนี่นี่หุ่นหลายๆแบบนะครับผมเอ้ยมีงานหุ่นแบบนี้ด้วย <coughs> อืมเจ๋งดีว่ะนะเราไปดูในร้านกันดีกว่า ว่าขายอะไรบ้างนะนี่เข้ามาข้างในแล้วนะ ดูทีละฝั่งเลย นี่มีพวกนี้ด้วยนะปึ๊บมีเสื้อขายด้วยโอ้เพียบเลย ถ้าเกิดใครชอบพวกการ์ตูนอะไรเงี้ย มีเหมือนกันนะฮะ แล้วก็นี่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 มีอุปกรณ์นะทำกันพาเพียบเลย มีหลายแบบ มาดูตู้นี้ดีกว่า นี่อันนี้ก็จะเป็นโซนกันพาปึ๊บเราเข้ามาถึงคือเรารีวิวเลย <laughs> นี่อันนี้มีไม่นี่พวกอันนี้เขาเรียกอะไรไอ้พวกซากุระเราก็มี อาร์ จี อาร์ จี หลายๆแบบนะครับ อันนี้ก็เป็นโซน อาร์ จี นะฮะ อันนี้ดราก้อนบอลนะฮะ หลายแบบ นี่มี เอส ดี ด้วย นี่ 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 แล้วก็มีทางร้านมีกล้องวงจรปิดปรับสิบเท่านะเว้ย เอาห้าสิบเท่าเลยโอ้โหเทพ อันนี้เป็นโซนนี่ เอส ดี เพียบเลย เพียบเลย มาเลือกเอาเลยแล้วกัน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเยอะแยะ แล้วก็มีตู้โชว์นะ มีของเพียบ มีหลายแบบ แล้วก็มีนี่เว้ยเบิร์ดดูนี่ดิ
วันพีซวันพีซ
วันพีซ เฮ้ย แบทแมนนะ
เดอะแฟลชก็มีด้วย
เออว่ะ นี่มีสีนี่ สีอันนี้ อันนี้ไม่เคยเห็นนะ มีสีด้วย มีสี ถ้ามีฝั่งนี้ มาดูฝั่งนี้ มาดูฝั่งนี้ นี่ มี showcase เฮ้ย เขาโชว์หุ่นเยอะเหมือนกันนะ เพียบเลย เพียบเลย นี่ เฮ้ย มีพวกกล่องซีดด้วย เป็นไง ของแรของอะไรเงี้ย เพียบ ฝั่งนี้ก็มีพวกกล่องใหญ่ๆเยอะเลยนะ ก็มีอาร์ต คือจะมีของอะแบบผสมผสมกันเยอะ ถ้าอยากได้อะไรก็ถามพี่เขาดูนะครับเยอะแยะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ย วันนี้ขออนุญาตแวะมาเที่ยวร้านนิดนึง สีมีเยอะเลยนะฮะ
ครับมียี่ห้อ
หลายยี่ห้อเลย
ใช่
นะฮะ เยอะแยะมากมายสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
นี่ วันนี้พามาร้านอาคาเดียซึ่งจริงๆแล้วผมก็มีเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ
สวัสดี
มี มีมาซื้อของอยู่
อ๋อใช่ใช่พี่
เรื่อยๆนะครับ
มาพี่นกเอี้ยงบ่อย
เดินมากี่ทีก็เดินมาดู <coughs> อยากหาตัวไหนก็มา มาถามนะฮะ เป็นไงบ้างช่วงนี้ ตอนนี้อะไรขายดีพี่
ตอนนี้อะไรขายดียกให้อ่า เอ็ม จี ครับ
เอ็ม จี
Wing Zero ครับเวอร์คา
Wing Zero หมดไปแล้วเพิ่งมาอีกรอบหนึ่งใช่ไหมพี่
หมดไปแล้วเพิ่งมาอีกรอบครับแล้วก็ยังกระแสยังไม่ตกครับยังดีเหมือนเดิมเลย
ของมันดีจริงๆเฮ้ตอนนี้คือ แล้วถ้าเกิดเป็น อาร์ จี อะไรขายดีตอนนี้
อาร์ จี ถ้าถ้าถามผมส่วนตัวนะผมหนักไปทางพวกกันดั้มมากกว่าน่าจะเป็นตัวซีอองครับ
อ่า ซีอองก็คือเพิ่งออกใหม่มาเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
จ้าบเหมือนกัน คือตัวนี้ออกมาเป็นสอง สอง สองแพลตฟอร์ม
ใช่ครับ
มีเอฟเฟกต์กับไม่มีเอฟเฟกต์นะ ปกติแล้วเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันครับพี่
เปิดทุกวันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วแล้ว แล้ว แล้วส่วนใหญ่สินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย กันดั้มกี่เปอร์เซ็นต์พี่
กันดั้มถ้าเป็นของผมอ่ะเรียกว่า Gunpla model kit ทั้งหมดเลยครับเป็นเป็นหลัก
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่ครับเป็นหลักเลยแล้วก็จะมีแซมพวกตู้
อ๋อ
showcase นิดหน่อย
ตู้ showcase ก็คือว่า ก็คือของที่คนเขาเล่นกันลองจากกันพา
ใช่ใช่ครับพี่แต่
ใช่ไหมแต่ผมเห็นเนี่ย
ครับผม
มีเสื้อด้วย
เสื้อผ้านิดหน่อยครับตรงนี้เอามา
อ๋อ
ลง
เพราะบางคนเนี่ยคือบางทีบางร้านเขาไม่มีขายนะ
อ๋อได้เลยครับ
แต่ของพี่มีขาย แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ อ c เซสซอรี่มันใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับตรงนี้อุปกรณ์รวมด้วยเลย
อุปกรณ์คือเพราะคนที่เล่นกันพาส่วนใหญ่ก็ขยับ step ไปพวกทำสีมั่ง
ใช่ครับพี่
ทำสีเริ่มต้นอะไรเงี้ยเพราะมีพวกไอ้ปากกาเมจิกพวกอะไรเงี้ยใช่ไหมพี่โอ้โหเจ๋งดี
ใช่ ด้วยครับ ก็พยายามจะให้มันครบวงจร
ผมเห็นตู้นี้ ผมยังไม่เคยเห็น อันนี้สีอะไรพี่
นี่เป็นสีเป็นยี่ห้อใหม่แล้วกันครับแบรนด์คนไทย
เหรอ
ครับผมยังไงก็ฝากเรียกว่า มาลองใช้ลองเลือกดูแล้วกันครับ อันนี้คือยังไม่มีรีวิวเป็นทางการ นะครับจากจากทางต้นสังกัด
อืม เอออันนี้เขาเรียกว่าสียี่ห้ออะไรพี่
อันนี้เป็นโคโลนี่เลยครับ
โคโลนี่เฮ้ย
ครับผมเป็นสีเป็นแบรนด์เป็นแบรนด์คนไทยเหมือนกันเลย
สี เป็นแบรนด์คนไทยแต่อย่างนี้คือเขาทำเหมือนกับแบบ ยี่ห้ออื่นคือเป็นสีผสมเสร็จใช่ไหม
ใช่ครับ อารมณ์ก็จับแล้วก็ใส่เครื่องได้เลยครับ ใส่ airbrush ได้เลย
อืมก็จะมีสีให้เลือกแล้วก็มีน้ำยาต่างๆให้ให้ให้ใช้
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้ออกมานานยังฮะ
อันนี้น่าจะหลักเดือนครับยังเป็นสีน้องใหม่เลย
หลักเดือนใช่ไหม ยังไม่มีรีวิวเฮ้ยเดี๋ยวโอกาสหน้าเรามารีวิวดูดีกว่าแต่คือว่า
เป็นสีน้องใหม่ ได้เลยยินดีเลยครับ
มันมีเบอร์ให้เลือกอยู่แล้ว
มีใช่ครับ
และราคาเป็นไง
ราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
เฮ้ยราคาก็ทั่วไปนะเพราะจริงๆแล้วคือมันก็
นะครับ
ขนาดพอๆกันทั้งหมดนะฮะ
ได้ครับ
เออเจ๋ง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  มีตัวแลส่วนใหญ่ตัวแลๆที่นี่เน้นเป็นตัวไหนฮะ
ตัวแลๆที่นี่แหละครับ
หรือว่าตามกระแส
ของผมจะเป็นตามกระแสของสินค้าที่เข้ามาครับ เป็นรอบๆ ตามตามรอบบินของทางดีมทอยเลย
อืม
ครับผมส่วนใหญ่ผมก็จะเน้นขายส่งเป็นหลัก
อืม
นะครับ สินค้าก็จะเน้นแบบหมุนเวียนค่อนข้างจะเร็วนิดนึง
อืม
ครับผมประมาณนั้น
ถ้าเกิดมาเปรียบเทียบว่า อาร์ จี เอ็ม จี เอช จีอะไรขายดี
ครับ ถ้าในส่วนตัวผมผมว่าผมหนักไปทาง เอช จี ครับ เอช จี จะเป็นอะไรที่กลุ่มลูกค้าเขากว้างที่สุด
อืม ซื้อง่าย
ใช่ครับ ราคาไม่สูง กลุ่มวัยรุ่น กลุ่มผู้ใหญ่ หรือรวมถึงเด็กๆด้วยซ้ำไป เล่นได้กันหมดเลยครับ
อืม
บางที เอ็ม จี อาร์ จี อาจจะมีอุปสรรคนิดนึงกับเด็ก แต่ผู้ใหญ่โอเค
อืม
นะ
ก็คือผู้ใหญ่เลือกเล่นได้บางตัวคือตัวไหนสวยก็ซื้อ
ใช่ครับพี่
อะไรอย่างเงี้ยแต่คือเด็กๆก็คือ เอช จี แต่ผมผมมาดูนะผมมาจับได้ว่า เอช จี บางตัวเนี่ยคือแบบไม่ธรรมดานะคือแบบราคาไม่แพงและละเอียดดีหลังๆเนี่ยตัวใหญ่ด้วย
อ๋อ ใช่ใช่ครับพี่
เออเจ๋งดีแล้วร้านชื่อร้านอาคาเดีย
เขาก็ ครับผม
มี อ่า แฟนเพจ
มีแฟนเพจ Facebook ครับ อ่าติดตามได้เป็น
ก็คือ
AKD Gundam ครับ
AKD Gundam นะเดี๋ยวจะหาชื่อร้านไม่เจอเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้
ได้เลยครับ
เข้ามาหาง่ายๆเลยก็คือว่าเดินเข้ามาจากโซนด้านหน้าประตู
ครับผม
นะฮะซ้ายมืออยู่ตรงข้าม
ใช่ครับ
Amazon Cafe เลย
ใช่ครับ ติดลิฟต์แก้วแล้วกันครับ
ติดลิฟต์แก้ว
ติดลิฟต์แก้ว
Okay.
อ่าขวามือขวามือเดินมาทางขวามือเออ
ฝากร้านด้วยแล้วกันครับ
เออถ้าใครชอบนะ มาสอบถามได้หรือบางทีหาตัวไหนไม่ได้เข้าไปที่แฟนเพจ อาคาเดีย
ใช่ครับ
ค่ะเอ เค ดี
เอ เค ดี ครับผม
ก็ถามมาได้เลยว่าเฮ้ย มีตัวนี้ตัวนี้ไหมแต่คือส่งอยู่แล้วตลอด
ใช่ครับ ส่งอยู่แล้วครับ มีส่งไปรษณีย์มีบริการส่งทุกรูปแบบแล้วกันครับผม
นี่นี่สุดยอดเลยวันนี้ก็พามาร้านเพราะจริงๆนะร้านเขาเนี่ยคือ ของเนี่ยตามเทรนด์และบางตัวนะผมนี่ผมเห็นนะคือของที่แบบเราหาไม่ได้แล้วเขาก็ยังมีอยู่ในมีหลบๆซ่อนๆอยู่อะไรประมาณนี้
มีบางทีก็มีการฝากมาขายกันนิดหน่อยครับผม
เอ้ยงานฝากขายนี่คืองานเก่าๆทั้งนั้นเลยนะพี่นะ
จะเน้นไปในทางเก่าๆแล้วกันครับว่างั้น
หาไม่ได้แล้ว
อ่า
บางทีเขาเลิกเล่น
อาจอาจจะใช้คำว่า เลิกผลิตไปในช่วงหนึ่งครับผมกระแสตอบรับช่วงนี้อาจจะแบบว่ายังไม่ถึงยอดที่เขาจองใช่ครับอาจจะรอนานหน่อยแล้วมีลูกค้าเขาฝากกลับมาขายพอดี
อืม รอ reproduct
ครับ
อ๋อเออถ้าเกิดอยากได้ตัวแปลกๆก็คือมามาสอบถามที่เพจเขาก็ได้แล้วก็โทรมาได้เพราะในเพจก็มีเบอร์โทรอยู่แล้วนะพี่นะ
มีเบอร์โทรได้เลย
เออโหบรรยากาศร้านก็ วิวดีเลยคือนี่นี่นี่ผมเล็งซากุ เอ็ม เอส ตัวนี้ไว้เออ โอเควันนี้ ขอบคุณพี่มากครับผมที่เข้ามาดูถ้าใครชอบนะมา
ได้ขอบคุณครับ
เอ่อเมกาพลาซ่า ลองมาแวะร้านนี้ครับผมเข้ามาปุ๊บคุณเดินเข้ามาขวามือเจอร้านเลยมาดูก่อนไม่ซื้อไม่ว่า
ไม่ว่าครับไม่ว่ายินดี
นี่ขอให้มา
ยินดีแนะนำ
ไอ้ยินดีแนะนำนี่เป็นไงเพราะจริงๆบางตัวบางทีคนเขาไม่รู้จักชื่อเห็นแต่ในรูปเซฟรูปมาเอาให้ดูก็ได้
ด้วยได้เลยครับมีข้อมูลอะไรมาแลกเปลี่ยนกันได้ครับผมอัปเดต
อะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นไงนั่นไงแล้วก็
ถือว่าพ่อค้าได้อัปเดตด้วย
อุปกรณ์ทำสีก็สอบถามได้
ได้เลยครับ
นี่เป็นไงเป็นไงเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านเดี๋ยวซื้อไปโอเควันนี้ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับพี่ผมไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับนี่ ช้อปปิ้ง นี่ได้ละ ของเก่าของเก่าของเก่า นี่ไฮโปเนียนนะหนึ่งกล่องนะขอวางก่อน แล้วก็นี่อันนี้ซื้อเก็บนะเนี่ยบอกได้เลยว่าหายากนะทุกคนถ้าใครอยากได้มาเลย เอช จี ตัวนี้นะ เงาแวบ เงาแวบ เออแล้วก็นี่ ของแปลกนี่ แล้วก็นี่ของแปลกนะ ไม่อยากจะพูดเลยมากมาถึงนี่เหมือนจะพามารีวิวด้วยแล้วก็อะไรนะ เอ่อ
วัว
วู่วามวู่วามไปดีกว่าไปดีกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้า ว่าจะพาไปดูร้านไหนนะอย่าลืมติดตามนะครับกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย